ชัยภูมิมีรถยนต์แล่นผ่านจักรยานสามล้อมอเตอร์ไซค์ชัยภูมิบอกไกลบอกไกล
นายพรศักดิ์ จิรนัยผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ ขอเชิญชวนชาวชัยภูมิและผู้มีจิตเป็นกุศล ร่วมบริจาคเงินทรัพย์และสิ่งของเพื่อเป็นรางวัลในการออกร้านหรรษากาชาดงานประจำปีเจ้าพ่อพญาแลและงานกาชาดจังหวัดชัยภูมิปี 2557 ในงานวันรวมน้ำใจให้กาชาดวันพฤหัสบดีที่ 12 ธันวาคม 2556 เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไปณบริเวณจวนผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ อย่าลืม วันรวมน้ำใจให้กาชาด 12 ธันวาคม 2556 ที่บริเวณจวนผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ วันนี้เราช่วยกาชาดวันหน้ากาชาดช่วยเรา
ชัยภูมินั้นก็มีของแปลกภูแฝกภูพระตาดโตนเสียงน้ำตกดังโยนโยนน้ำตกตาดโตนไปเที่ยวใหม่แก้มแดง หน้าฝนตาดโตนตกแรงถึงหน้าแล้ง